ไม่ยิ่งมามายืนบอกว่า สี่สามสี่สามสามสี่สี่สามสี่สามเพิ่นว่า
อืม
เออสิบห้างวดเกือบสิบห้างวดแหละเออ
คนวันนี้เดินทางมาที่
แม่น
บ้านอะไรนะครับเขาดินมา
เขาแดง เขาแดงเขาแดง
ครับ ก็มาเจอลุงดีนะครับ
ครับ
อ่าสวัสดีครับลุงดี
สวัสดีครับ
เห็นว่ากระถูกหวยทั้งหมู่บ้านเลย ลุงบอกนี่ก็ถูกทั้งหมู่บ้านเลย
บ้านไปเซ็นตา
เจนตา
ตาตาให้
ตาให้อะไรนะ
ตาให้เจ็ดศูนย์ศูนย์
เจ็ดศูนย์ศูนย์
ครับทั้งหมู่บ้านเลย
ทางหมู่บ้านเลยเจ็ดศูนย์ศูนย์
แม่นเขาไปเซ็นตาทุกคนเนาะ
ครับ
ไปเซ็นตา อันนี้ รวมเงินได้เจ็ดร้อยเป๊ะเลย
โอ้
อย่างนี้เพิ่นก็ ว่าเอาไปซื้อเลขเด้อเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยลีเลย
เจ็ดร้อยไปซื้อเลย เลยเจ็ดศูนย์ศูนย์เลย
แมน
อืมครับ
ตัวเดียวซ้ำบัดนี้
คนก็ถูกทั้งหมู่บ้านเลย
แมน
เห็นแต่ว่าไม่ถูกแต่เสาไฟฟ้า
แมน
ลุงถูกเยอะไหมงวดที่แล้วลุงได้
ลงไม่ได้เลยบอก บอกแม่ แม่เลขแล้วว่าเจ็ดศูนย์ศูนย์เด้อเพิ่นไปลงที่เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด บัดนี้มาดูบินแม่ไม่ถูกทำ
โอ้ ซื้อเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ไม่เอา
เออเพิ่นไม่เขียนให้
อ๋อ
อืมบอกตอนแรกว่าเจ็ดศูนย์ศูนย์ ไปมาไปมาไปเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เลยไม่ได้สักบาทเลย
ครับเห็นว่าลุงฝันดีด้วย
ฝันดีอยู่ฝัน
งวดนี้ฝันยังไงลุงงวดนี้ฝันยังไงบ้าง
วันวันนี้ฝันวันไปนอนกับหมู่พวกหลายคนอยู่แต่จักผู้ใดต่อผู้ใดวันนี้นอน ไปขาเพิ่น วันนี้มีมีคนเอามือมาให้จับ
อืมครับ
จับมือเพิ่น มือก็เดี๋ยวก็ดึงออกเดี๋ยวดึงเข่า ว่าอยู่นิ่งๆดีล่ะ บัดนี้เพิ่นก็อยู่นิ่งบัดนี้ อยู่นิ่งแล้วมีมีมียิ่งมามายืนบอกว่า สี่สามสี่สามสามสี่สี่สามสี่สามเพิ่นว่า
อืม
เออได้ยินเพิ่นเว้า บอกนะ
ครับ
เออ ก็สิต้องตื่น
ผู้หญิงบอกสี่สามสี่สาม
เออ
ตรงงวดบ่ลุงนี่งวดไหนนี่
งวดนี้แหละงวดที่เข้าบ้าน
หวยออกปุ๊บฝันเลยบ่
แม่น
โอ้โห
มันต้องงวดนะเคยฝัน
ฝันตรงงวดนี่จะแม่นบ่ลุง
แม่น
นะครับฝันตรงงวดจะแม่นนะครับลุงดีนะ
ครับเออ
ชื่อลุงดีเนาะ
ครับ
โอ้ฝันแม่น ฝันตรงงวดเลยเนาะทุกคน
แม่น
ฝันมันมีผู้หญิงมาบอก
แม่น เขามายื่นบอกเลย
ยืนบอกเลยบ่
แม่น
ผู้หญิงอายุ
คนยืน ใต้คนนอนอันข้างล่างคนคนนอนนะวันนี้เพิ่นก็ยืนบอกว่าที่สามที่สามสามที่ที่สามมันว่า
เป็นผีไม่ลุงตามดูแล้ว
สงสัย เป็นผีมั้ง
อืมสี่
แบบคนบ่ฮู้จักนะ
แต่เสียงดังฟังชัด
เออ
อืม
เสียงแหบๆอืม
เสียงแหบ เสียงยังไงลุงเสียงแหบแบบ
สี่สามสี่สามอย่างที่นะ
โอ้
เออ
เลขชอบไหมลุงเลขนี้ชอบไหมสี่สาม
บ่บ่ชอบปานใดดอก
บ่ชอบอะไรแต่ว่าเขาบอกแล้วอาจจะออก
เออเขาเขาบอกก็บ่รู้ดอกเออมันต่องวดเคยฝันนะ
อืม
ทุกครั้งเลย
ครับมันตรงงวด
วันนั้นวันนั้นก็ได้ เอ็มร้อยห้าสิบ มันออกห้าหนึ่งตรงเป๊ะเลย เอ็มร้อยห้าสิบกับหนึ่งห้าศูนย์เนาะ
อืม ครับ โอ้งวดที่แล้วเข้า บนล่างเลยงวดที่แล้วเนี่ย
แมน
อืม ไทยงวดที่แล้วให้เขาบนล่างเลยทั้งเจ็ดศูนย์ศูนย์ทั้งหนึ่งห้า
อืม แมน
ห้าหนึ่ง เล่าความฝันอีกรอบนะลุงยังไงนะตอน
ฝันว่าเป็น นอนนอนกับหมู่พวกเนี่ยหลายคนอยู่ วันนี้ก็ นอนแบบมีมีผู้หนึ่งเอาเอามือมาให้จับ จับเดี๋ยวเพิ่นก็จะดึงออก ดึงเข่าดึงออกดึงเข่าบัดนี้ก็ ว่าอยู่ซื่อๆอยู่นิ่งๆว่าจังซี่ เพิ่นก็อยู่บัดนี้มีมียิ่งคนน้อยๆคือจังซี่ล่ะ เพิ่นว่า สี่สามสี่สามเพิ่นเว้าค่อยๆเออ เพิ่นว่าสี่สามสี่สามสี่สามเสียงแคบแหบ นี่ก็เลย จำไว้ ผู้ใดมาถามก็ที่บอกสี่สามสามสี่สี่สามนี่ล่ะว่า
อืมครับ
ครับ
เคยฝันแบบนี้ไหม
นะ
เคยฝันแบบนี้ไหม
บ่
อ๋อ
ฝันกับฝันไปหาปูหาปลาพุ่นไปทั่วที่ทั่วแดนเวลาไปว่านแหว่านแหกับปลาบ้านแหเออ เคยฝัน
ครับอันนี้คือฝันมาบอกเลขครั้งแรก
เออ แม่น
บอกเป็นตัวเลย
แม่นเป็นตัวเลย ได้ยินเสียงเลยนะ
เสียงแหบแหบ
ครับเสียงแหบแหบไม่ยิ่งไหนแต่เสียงแหบแหบ
เห็นหน้าฮะไม่เห็น
เห็นอยู่คนยืนนั่น คือใส่หมวกน้ำคนใส่หมวกน้ำ
เสียง แต่เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง คนน้อยๆ นี่แหละ
ครับก็เขาอาจจะมาให้โชคลุงก็ได้เนาะ
ครับ
ลุงดี
ครับ
กับสถิติของลุงก็คือ ให้เลขแม่น
ฝันเอาเออ
แต่ถ้าลุงฟันวันนี้ลุงแปลก็เป็นตัวไหนบ้างมีตัวอื่นไหม
ก็มี มีหยังก็ ห้า มือนี่ก็ห้า ห้าห้า ห้าห้าแล้วจับมือห้า ว่าเจ็ด
ครับเจ็ดห้าห้า
แม่น จับมือ ทั้งนี้ก็หามือเนาะมือมือก็หา ทั้งพี่เพิ่นก็เอามาให้จับหา จับเจ็ดห้าห้าวะเอาอย่างที่ว่าเออ
ก็เป็นห้า เจ็ดห้าห้าเนาะ หรือเจ็ด เจ็ดห้าห้าหรือ
แม่น
อืม เจ็ดห้าแล้วแต่ชอบบางทีอาจจะเป็นเจ็ดห้าก็ได้จับมือเนาะ
อืม ครับ ครับ
ครับแล้วแต่ใครจะชอบกันนะครับ
เออ
ลุงก็บอกว่าอย่างนั้นถ้าเกิดฝันวันนี้อาจจะเป็นเจ็ดห้าก็ได้จับมือ
แม่น ครับจับมือเออจับ
จับทรง ประกบกัน
เออมือคบกัน
แล้วก็บอกอยู่นิ่งๆด้วย
เออบอกว่าอยู่นิ่งๆที่ล่ะเพิ่นก็เงียบ เพิ่นบ่ดึงแล้วอันนี้สิอยู่ บัดนี้มีแม่ยิ่งมาเว้าว่า สี่สามสี่สามสี่สามเว้าเสียงแหบๆจังซี่ล่ะ
ครับสี่สามสี่สาม
อืม เออ
เห็นเพิ่นไปบอก
ครับ
เห็นว่าลุงจะเอาไปเสี่ยงดูว่า
เออ
ถ้า
ถ้ามันเข้า ถ้ามันเข้านี่จะฝันว่า ได้ของได้อิหยังก็แล้วแต่ ถ้ามีคนเอามาให้นำให้จะที่เข้าคักเลยบ่
เลขนะ
แน่น
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายจะมาตามลุงอีกรอบเรื่องกัน
ครับ
เอฟ ซี พิมพ์คำว่ารอนะเผื่อลุงฟันต่ออีกหรืออาจจะมา
ครับ
มาบอกเพิ่ม
ครับ
อันนี้ได้แค่สองตัวเอง
ครับ
นะบางทีอาจจะมาบอกเพิ่มเนาะ
ครับ
ต้องพิมพ์คำว่ารอลุงดีเนาะ
ครับ
ลุงดีคนฝันแม่น
เออถ้าถ้ามามาก่อนประมาณสอง สองวันหรือสามวันนี่แหละ
ก่อนให้ออก
เออก่อนได้ออก หรือ ก็จะ วันนี้ออกคือวันนั้นวันที่สามสิบเอ็ดพรุ่งนี้ก็ วันที่หนึ่ง
สมมติว่า
ต้องมาที่วันที่สามสิบเอ็ด
งวดนี้ วันนี้วันงวดนี้วันที่สิบหกเนาะก็จะมาวันไหนลุงมาวันที่สิบสี่
แมน แมน
อืมสิบสี่
เออสิบสี่สิบห้าก็ได้
กลัวซื้อไม่ทันเนาะ
เออก็ซื้อไม่ทัน
ครับ
ครับ
อ่าสุดท้ายนี้ลุง ขอบคุณลุงเลยครับที่ให้แนวทางความฝันมาแบ่งปันเนาะ
ครับ ครับ
เป็นแค่แนวทางความฝันนะครับคือฝันยังไงก็บอกอย่างนั้น
ครับ แมน
นะครับก็ให้กำลังใจลุงนะครับลุงดี
ครับ
เราปล่อยคลิปเป็นครั้งแรกงวดนี้งวดแรกของลุงนะครับ
ครับ
ถ้าเข้าแม่นจริงๆเดี๋ยวจะตามให้ทุกงวด
ครับ
นะครับกดแชร์กดไลค์รอลุงดีเลยครับ
ครับ
ลุงดีอ่ะขอบคุณลุงมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สาธุอายุเด้อโชคดีสุขุสุขคนเด้อสาธุ
สาธุ ครับสาธุครับ
สิบ สิบห้างวดเกือบสิบห้างวดแหละเออ
สิบสี่สิบห้างวด
แมน
ใช่ไหมคะ
แมน
ปีหกห้า
ก่อน ก่อนก่อนจะลง YouTube นะ ถึกมาแล้วสามงวด เออวันนี้เขามาลง YouTube เออ
สิบสี่งวดติดติดสิบห้าสิบสี่สิบ
แมน ต่อต่อเลย
แสดงว่า
ช่วงช่วงยายดับตายก็ ถึกทั้งล่างทั้งบนทั้งลอตเตอรี่ด้วย อืมอันตอนออกสี่ศูนย์สี่นะ ตอนนั้นนะ
ค่ะ
ปีบางหัน เออได้
แสดงว่าลุงฝันแม่นจริงๆนะเนาะ
ฟันแม่นเติบอยู่
ค่ะ
อ่า วันนี้
ค่ะงั้น
ได้เงินตัวนั้นก็ผู้ใดขอยืมก็ให้ ผู้ละพันผู้ละพันเอาผู้ละ ร้อยสองร้อย แบ่งเขา <laughs> ได้ทำบุญยายดับนำตอนนั้นเออ
ค่ะ ค่ะตั้งแต่นั้นมาก็ถือมาเรื่อยๆเลยเนาะลุงเนาะ
แมน แมน
ค่ะจนเดียวนี่
แมน
จนปีหกแปดเนาะ
ที่นี่หกแปดแล้ว
ค่ะ ตั้งแต่ปีหกห้าจนถึงหก
ตามนี่
ลุงเคยบวชวัดตะเคียนร่ำบ่
แมน
ครับ
กับหลวงพ่อสายนั่น
อืม
โอ้
โอ้
รู้จักกันอยู่
เออ
คนลุก
หลวงพ่อสายเคยเห็นหลวงปู่สวงไหมตอนนั้น
แมน อ๋อ
กับบวชน้ำกัน
ผมเดินตามลูก
บวชน้ำกัน
ไปนำหลวงปู่สวงตอนนั้นเขาป่าช้าก็ไปนำหลวงปู่สวง
อืม
เออ
อืม เล่าให้ฟังนิดนึง
ตอนนั้นตอนตอน
ครับตอนตอนนั้นผมบวช ปีสองหนึ่งหรือสองสองนี่ล่ะ
กำลังเกิด
อืม
เออ นั่นแหละปีนั่นแหละ
อืม ตอนนี้ลุงอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
หกสาม
หกสิบสามแล้ว
สาม
ครับ
โอ้โห
นานแล้ว
ได้
สี่สิบ
ได้อะไรดีหลวงปู่สวงมาบ้างไหมครับนี่
สามสิบกว่าปีสี่สิบกว่าปี
นะ
ได้อะไรของดีมาหลวงปู่สวงมาบ้างไหม
โอ้ยผมได้ผม ให้คนอื่นเขาเช่าไปหมดแล้ว
แจก บ่
อ๋อ
บ่เหลือเลยนะ
อันองค์เรียนเรียนแรก ให้ลุงขนอง
อืม
เขาบูชาเอาก็เลยปล่อย
อืม
อืม
ตอนนี้ไม่เหลือ
ไม่
ไม่เหลือแล้ว
บ่เหลือหยังเลยบ่ค่ะบัดนี้ ของดีของปู่
เหลือแต่อันเขาอัดแบบเป็น รูป ปูนรูปอย่างนั้นนะ
อืม
บ่แม่นเป็นเหรียญ
อืม
จีวรจีหยังบ่ได้บ่ค่ะจีวรหลวงปู่
ได้ก็ จักไปหาทางใดหมดแล้ว
บ่ได้เก็บไว้เลย
เดี๋ยวลูกสาว ขยับไปนี่ขยับไปนั่นขยับไปนี่ขยับไปนั่น
อืม
ก็เลยตกหาย
อืม
อืม
ครับ
ตั้งแต่